สวัสดีครับทุกคนตอนนี้หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับไหว้องค์พระธาตุพนมเป็นองค์พระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ ประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เป็นพระธาตุที่บรรจุพระอุรังคธาตุของพระพุทธเจ้าเสร็จเราจะมากินข้าวเที่ยงกันที่นี่ ร้านซิสเตอร์นะครับร้านน้องสาวหรือว่าร้านเอื้อยนั่นเองครับ อุ้ยร้านซิสเตอร์เราเจอแล้ว วันนี้มีเมนูอะไรข้างในเดี๋ยวเราจะ ไปทานกันก็คือ โรงแรมณธาตุพนมเพลสเดิมนะครับเนี่ยณธาตุพนมเพลสเดิม เก่านะครับเนี่ยณธาตุพนมเพลส นี่ เพื่อนๆผมก็กำลังถ่ายภาพกัน อยากให้รู้ว่าเรามาถึงแล้วเด้อนะครับธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนม เนี่ยเรามาถึงแล้วเขาก็ไปถ่ายรูปแมวกันนะครับเนี่ยเรามาถึงแล้ว ร้านซิสเตอร์ ถึงแล้วครับร้านซิสเตอร์ มาถึงแล้วทุกคนก็ อยากถ่ายรูปกับแมวนะครับแมวเซลฟี่ครับเนี่ย มีใครรู้จักชื่อแมวไหมครับ นะครับ ก็ข้าวเราก็ไม่ต้องกินก็ได้นะครับเราถ่ายรูปแมวกันนะครับวันนี้ โอ
ถ่าย้ไหมคะถ่ายเลยไหมคะถ่ายหมู่เหรอคะ ถ่ายใช่ใช่จะได้มี background เชิญเลยค่ะ
จะได้มี background ตอนเขาก็ชวนเราไป ถ่ายรูปกับแมวเมียวนะครับ
ถ่ายรวมก่อนก็ได้ค่ะ พี่ก็เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรวมกันครับ
ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมครับ ผมขอถอดแมสนะครับ ชูเนี่ยครับถ่ายรูปรวมกันก่อน เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับผู้ชมหลังจากที่เราถ่ายภาพกับแมวเสร็จเรียบร้อยกับเพื่อนเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เพื่อนเรามาจากทั่วประเทศเลย
ตัวใหญ่ละ
แมวตัวนี้มันชื่ออะไรครับ ไม่มีใครตอบได้ เป็นแมว ในธาตุพนมนะครับ
กินมาดอกไม้
ตอนนี้คุณวีด้าก็จะมาถ่ายเดี่ยวกับแมว
จริง เอาตัวไปอยู่นี่เลยอ่ะ
นี่ครับคุณวีด้าก็จะเป็น นางแบบให้ครับตอนนี้
จริงจริง
ถ่ายกับแมวอย่างไรถึงจะมีคนมากดไลค์ เยอะๆนะครับ
1 2 ทีหนึ่ง แนวนอนนะครับ
นี่ วันนี้เราได้นางแบบมาจากกรุงเทพนะครับ
1 2 3ขอบคุณครับ
โอ้โหขอบคุณครับ นางแบบจากกรุงเทพ น้องรู้จักชื่อแมวไหมครับ
น่าจะชื่อเดียวกับ ชื่อควายสวยป่ะคะสีเดียวกับแมวหนูเลยอะ
<laughs> อ๋อ
หรือชื่อซิสเตอร์
ชื่อ Sister ชื่อ Sister เนี่ยครับหลังจากถ่ายรูปแมวถ่ายรูปร้าน ชื่อร้าน Sister นะครับเนี่ย ก็จะเข้าไปข้างในกัน ข้างในมีอะไรครับ โอ้โห ข้างใน ได้เลยครับ ข้างในเป็นอาหารว่างนะครับตอนแรก ไม่มีอะไร วันนี้เราจะมากินดอกไม้กันนะครับ Sister บรรยากาศร้านดีมากเลยนะครับ เป็น2ชั้นนะครับขึ้นไปข้างบนก็ได้ใช่ไหม สวัสดีครับขึ้นไปชั้นบนก็ได้ เจ้าของร้านนะครับ
ยังไม่เปิดค่ะ
ยังไม่เปิดนะครับข้างบน แต่ว่าไม่ได้ปิดไว้ใช่ไหมครับ โอ้เปิดไว้อยู่แต่ว่ายังไม่เปิด นี่ครับ บรรยากาศร้านดีมากครับบรรยากาศร้านดีเย็นสบายครับ เหมือนผมอยู่ในงานคริสต์มาสนะครับ ร้านดี ในเจ้าของร้านอยู่ข้างหลัง เรานั่งตรงไหนดีพี่เก่ง มีไหมเราตรงนี้โอเคเรานั่งตรงนี้กับพี่เก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปกินข้าวสักครู่ แต่ก่อนจะไปกินข้าวเราก็เราไป ขอไปติ้งต่องกันก็แล้วกัน เดี๋ยวพบกัน EP หน้าครับขอบคุณมากสวัสดีครับ เชิญครับท่านรองเชิญครับ